ประเด็นดราม่าซึ่งไม่รู้ว่าเป็นความผิดพลาดจริงๆหรือจงใจกวนกันแน่เพราะเอาจริงๆถ้าพูดถึงสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในขณะนี้ มันก็มีปัญหากันอยู่นะอยู่ในขณะนี้มีปัญหากันอยู่บลัฟกันไปบลัฟกันมาคนฝั่งไทยฝั่งกัมพูชาเนี่ยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ต้องไปดูปราสาทตาเมือนธมนะคะรับรองนี่เดือดแน่ <laughs> ที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยแก๊งนู่นแก๊งนี่แก๊งน้ำไม่อาบแก๊งผมปัดเป๋จะเดินทางไปที่ปราสาทตาเมือนธมไปแสดงพลังกันแต่ในแวดวงของกีฬาไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่เป็นความตั้งใจหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการแถลงของคณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชา ซึ่งเป็นการแถลงอย่างเป็นทางการก็พูดถึงเรื่องของการแข่งขันกีฬาซีเกมส์นี่แหละค่ะซึ่งปลายปีนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 คณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชาก็นำเสนอข่าวการประชุมเตรียมพร้อมนักกีฬาแต่ความผิดพลาดก็คือไม่รู้ว่าตรวจสอบหรือเปล่า ภาพประกอบข่าวดันไปเอาโลโก้ที่เป็นรูปควาย มาบอกว่านี่คือโลโก้ของซีเกมส์ของประเทศไทยเป็นรูปควายแบบนี้ทั้งนั้นนี่มันไม่ใช่เลยนะคะไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะคะอ่ะไปดูเรื่องราวตรงนี้ก่อนแต่มากกว่านั้นมันไม่ได้ผิดพลาดแค่คณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชาแต่สิ่งที่มันหนักไปกว่านั้นก็คือมันมีการนำเสนอข่าวของคณะกรรมการโอลิมปิกเอเชียหรือว่า OCA เขาก็แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็คงไม่ได้ตรวจสอบเหมือนกันไปก๊อปปี้เอาโลโก้ควายของกัมพูชามาแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือโลโก้ของการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ คือแบบผิดซ้ำผิดซ้อนอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงนะคะกรณีของคณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชาเสนอข่าวการประชุมเตรียมนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้นะคะแล้วก็เป็นการนำเสนอข่าวบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของคณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชานำเสนอเป็นภาษากัมพูชาด้วยแต่ว่าความผิดพลาดก็คือในข่าวนั้นเนี่ยมีการนำเอาโลโก้การแข่งขันที่เป็นรูปควายแบบนี้ค่ะที่คุณเห็นเนี่ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีการใช้โลโก้รูปนี้แต่อย่างใดจนเป็นกระแสว่าไปเอามาจากไหนไปก๊อปปี้มาจากไหนเพราะมันไม่ตรงปกอย่างแรงจากการตรวจสอบพบว่า มันมี Facebook อยู่เพจหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่ใช่ Facebook อย่างเป็นทางการของการแข่งขันนะคะแต่ว่าเป็น Facebook ภาษาต่างประเทศใช้ชื่อว่า Southeast Asian Games 2025 เพจนี้มีคนติดตามแค่200 คนเท่านั้นเอง แล้วเพจนี้ก็ดันเอาภาพนี้ไปลงเอาไว้แล้วมันไม่ใช่ภาพใหม่มันเป็นภาพที่ลงไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2566 แล้วกัมพูชาคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชา ไปก๊อปปี้เอารูปนี้มาประกอบข่าว แล้วก็ทึกทักเอาเองว่านี่คือโลโก้ของการแข่งขันซีเกมส์ที่ไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ ทั้งที่เราไม่ได้ใช้รูปนี้เลย แล้วก็ความผิดพลาดในเรื่องนี้ไม่ได้จบอยู่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่ายังทำให้องค์กรกีฬาใหญ่ของเอเชียอย่างสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือว่า OCA ก็เข้าใจผิดไปด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเว็บไซต์ OCA.asia ก็นำเสนอเอาข่าวเนี่ยของกัมพูชาไปนำเสนอต่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาโลโก้ควายเนี่ยเอาไปใช้ต่อด้วยเช่นเดียวกันในภาษาอังกฤษค่ะ เรียกว่าไม่มีใครตรวจสอบความถูกต้องเลย แล้วก็ใช้ต่อๆกัน แล้วก็ผิดพลาดต่อกันเป็นทอดๆจากระดับกัมพูชา ไปจนถึงระดับขององค์กรชั้นนำอย่าง OCA เลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดในเว็บไซต์ของคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชาได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรงปกถูกต้องเรียบร้อย คือจะอ้างว่า ไม่รู้เนี่ย มันก็ฟังดูไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเอาจริงๆอ่ะอย่างนี้ มันมีเรื่องอย่างนี้ค่ะ คือก่อนที่จะมาเป็นโลโก้ที่ถูกต้องนะโลโก้ที่ถูกต้องเนี่ยคือโลโก้ด้านซ้ายมือนะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนี่โลโก้นี้นี่คือโลโก้ที่ถูกต้องแต่ก่อนจะมาเป็นโลโก้อันเนี้ย มันมีโลโก้ก่อนหน้า แต่โลโก้ก่อนหน้าก็ไม่ได้เป็นรูปควาย แล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับควายด้วย มันเป็นรูปปลาค่ะ โลโก้ก่อนหน้านี้ก่อนจะมาเป็นโลโก้สำเร็จตัวนี้เนี่ยนะคะมันเป็นโลโก้ที่เป็นรูปปลานะ โดยเขาบอกว่าโลโก้เนี่ยในปี 2000 ซีเกม 2025 มีการเปลี่ยนโลโก้ 2 ครั้ง ครั้งแรกเป็นรูปปลา ก่อนจะมาเป็นอันปัจจุบันซึ่งเป็นลายเส้นจากกรอบเขตสนามกีฬาผสานกับลวดลายกริดจากศิลปะไทยดั้งเดิม ปลากับควาย ไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าโอ้เป็นของเก่าหรือเปล่า ไม่เก่าค่ะ เพราะเราก็ไม่เคยใช้โลโก้อันนี้ในการมาประกอบข่าวแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นความตั้งใจหรือไม่ไม่ทราบได้ <laughs> นะให้เราพิจารณากันเอาเองก็แล้วกันนะคะ ทีนี้มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับโลโก้นี้มาเล่าให้ฟังกันละกันนะคะโลโก้ SEA Games Thailand 2025 อย่างเป็นทางการเนี่ยมีแนวคิดมาจากคำว่า play by the rules หรือว่าการเล่นภายใต้กฎเกณฑ์ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากกฎกติกาและวินัยในการเล่นกีฬาค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์และกลยุทธ์สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ แม้จะอยู่ในกรอบที่กำหนดก็ตามนะคะ การออกแบบโลโก้นั้นใช้ลายเส้นจากกรอบเขตสนามกีฬาผสานกับลวดลายกริดจากศิลปะไทยดั้งเดิม แล้วก็เขาให้จินตนาการถึงภาพของลู่วิ่ง เส้นขอบสนามฟุตบอลที่มีทั้งเส้นตรงแล้วก็เส้นโค้งนำมาผสมผสานกับลายสามเหลี่ยมทรงจั่วแบบศิลปะไทย ผลลัพธ์ก็คือรูปทรงที่สะท้อนถึงความสมดุลระหว่างกฎเกณฑ์และความงามของศิลปะไทยค่ะ โลโก้ที่ได้จึงมีลักษณะเหมือนกับลู่วิ่งที่โค้งตัดกัน กลายเป็น รูปทรงคล้ายๆกับจั่ว3ยอด ซึ่งคล้ายกับคบเพลิงที่ลุกโชติช่วงชัชวาลนะคะ แล้วก็ตัวอักษร Thailand 2025 ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากลายเส้นลู่วิ่ง แล้วก็เส้นขอบสนามด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือที่มาที่ไปของโลโก้กีฬาซีเกมส์ในช่วงปลายปีนี้ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพค่ะไป